อบต.วิเชียรบอกเอาละมาสั่นเสมออีกแล้ว อยู่ข้างๆกำนันนะครับ เอา ยิงเข้าเพื่อนำคนที่สี่ ตั้งให้ตรงจุดนะครับกรรมการดู นะครับ มาตรงจุดไปครับกรรมการเช็คก่อนนะครับ ห้ามเอาเปรียบคู่ต่อสู้นะครับ โอ้โหนะครับยิงเลียดเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูไปไม่ถูกทางนะครับ คนละทางเลยนะครับ ตอนนี้ก็หมู่แปดก็กลับมานำนะครับ เข้าเหมือนกันนะครับเสมอเหมือนกันคนที่สี่นะครับ มันจะ head to head หรือ one one คนสุดท้ายทีนี้นะครับคนสุดท้าย